ปกติเป็นเรื่องธรรมชาติ
ผมผมไม่เคยนะ
เพราะเพราะอะไรเพราะคุณผมอธิบายได้นะทำไมไม่เคยก่อนเปียก <laughs> ผมอธิบายได้ให้ผมอธิบายไหม
อยากจะบินเลย
นี่นะครับพี่บีนพี่เหว่งเขามาลินโชว์ให้รู้ว่าไม่ใช่น้ำมอลเพราะว่าเขาขี้เกียจตอบสังคม
เดี๋ยว
<laughs> นึกว่ากินน้ำมอลไปถ่ายรายการไหม
ภาพลักษณ์ช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ความรักดี
กลายเป็นคนขี้เมาไปแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินไปคุยไป
นี่
วันนี้นะครับพี่เหว่งผมจะมาคุย
ความฝัน
เอ๊ะรู้ได้ไงผมยังไม่พูดเลยรู้ได้ไง
มึงบอกกูแล้ว
สี่ความฝันนะครับที่บอกความรู้สึกของเรานะครับผมกำลังพูดถึงความฝันคือนอนแล้วฝันผมไม่ได้หมายถึงแบบความฝันที่วันหนึ่งอยากจะ
อยากจะเป็นอะไร
ร่ำรวยวันหนึ่งอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ใช่
นอนหลับแล้วฝันนี่แหละ
นอนหลับแล้วก็ฝันอะสิ่งที่ผมจะพูดนะครับถ้าเรื่องความฝันเราอาจจะได้ยินความเชื่อสไตล์ไทยมาบ้างถูกไหมเช่นงูรัดอ่ะงูรัดคือ
มีเนื้อคู่
อ่า
อืมมีคนจะมาไปเราจะเจอใครบางคนที่มารักเรา
อ่าฟันร่วงหมดปาก
อืม มีญาติผู้ใหญ่จะต้องไปสวรรค์อะไรอย่างนี้
อ่าตกจากที่สูง
อืมซุปเปอร์แมน
<laughs> ตกตกซูเปอร์แมนนะซูเปอร์แมนบินดิ
<laughs> อะไรวะ ตกจากที่สูงคืออะไรวะ ตกจากที่สูงก็คือ ไม่รู้อะ
อาจจะแบบ ไม่รู้เหมือนกันตกเตียงตกเตียงไงฟันตกตกจากที่สูงไม่เคยเหรอนี่แบบว่า
มีด้วยเหรอ
basic มากเลยนะที่ใครๆก็ต้องมีอ่ะ
เคยเคยเคยฝันแต่ว่าไม่รู้ว่าคนไทยก็มองเออไม่รู้ว่าเชื่อว่าอะไร
ไม่รู้ความเชื่ออะไร นี่อันนี้ของพี่อันนี้ของพี่
เฮ้ยชอบอะไรมากกว่า
คราวนี้ ผมไปอ่านเจอนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะครับเขามีชื่อว่าเอียนวอลเลส
เฮ้ยเมื่อก่อนเคยเป็นโกสเปอร์นะเอียนวอลเกอร์ป่ะ
อ๋อใช่ใช่ชื่อเดียวกับนักบอลผมผมไป search เขาแล้วเอ๊ะทำไมนักบอลขึ้นมาวะ
ใช่ป่ะ
เอียนวอลเลส
อ๋อเอียนวอลเลส
คราวนี้เอียนวอลเลสอ่ะเขาศึกษาเกี่ยวกับความฝันเขาเป็นนักจิตวิทยาที่ศึกษาเกี่ยวกับความฝันผมไม่ได้พูดถึงความเชื่อแล้วนะผมพูดถึง
เป็นวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์นะเขาบอกว่าความฝันนะครับไม่ได้เกิดขึ้นมั่วๆ random อ่ะไม่ใช่ว่าเราหลับไปแล้วเราก็
อืม
ฝันแต่เป็นตัวเราต่างหากที่สร้างความฝันขึ้นมาจากข้อมูลที่เราเห็นทุกวันแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำซึ่งความฝันนะครับความฝันที่เราฝันมันมันมันบอกเราได้เลยว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เรากำลังเผชิญปัญหาอยู่มันบอกเลย
อืม อืมอืม
ทำให้รู้เลยมันอารมณ์แบบหาหมอหาหมอจิตวิทยานิดนึงอ่ะ
อืม
เขาเอียนวอลเลสก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าเครียดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยสมมติ
จริงป่ะ
เป็นไงดีไหม
อืม เอียนวอลเกอร์นี่แม่งนอกจากเหนียวแล้วแม่ง
วอลเลสวอลเลส เหนียวอะไรไม่ใช่โกเป็นนักจิตวิทยาบอกถึงปัญหาความท้าทายต่างๆที่เราเจอในทุกวันนะครับ
อืม
สามารถทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นเลย
อืม
ความฝันที่เรานอนแล้วฝันเนี่ยน่าสนใจไหมน่าสนใจไหมเขาวิเคราะห์ความฝันมาแล้วไม่น้อยกว่า
น่าสนใจน่าสนใจ
สองแสน ความฝันนะฮะ
อืม
ทำให้เขารู้ว่ามันมีประมาณหนึ่งร้อยความฝันที่คนเราฝันซ้ำๆกันทั่วโลกผมเลือกมาสี่ข้อนะครับที่ผมคิดว่าคนไทยน่าจะคุ้นเคย
ซ้ำๆกัน ตอนเด็กๆพี่เคยฝันว่าแบบเป็นแฟนกับซีเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ด้วยนะ
ใคร
ซีเรียมไงเป็นนางเอกเมื่อก่อนเล่นเรื่องละอองดาวตอนนั้นพี่เด็กๆอยู่พี่ฝันว่าเป็นเป็นแฟนกับซีเรียมนั่งรถไปของเล่นไปด้วยกัน
ให้ผมไม่ต้องให้ดรเอียนหรอกเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้
แกแดกแล้ว
โอเคอันแรกนะครับฟันร่วงครับ
ผมเคยฝัน
ของไทยคือ
ญาติผู้ใหญ่เสียชีวิต
ญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตหรือว่ามีล้มป่วยหนักอ่ะ
อืมอืม
ตัวเองตัวผมเองก็เคยฝันแบบนี้นะครับนี่คือความเชื่อแบบไทยส่วนของเอียนที่เอียนบอกนะครับก็คือในชีวิตตอนที่คุณตื่นอยู่อ่ะคุณกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตจริงที่ทำให้คุณรู้สึกเสียความมั่นใจเพราะว่าการยิ้มการอะไรอย่างเงี้ยเห็นฟันมันเป็นสิ่งที่แบบ
อ๋อ
ทั่วโลกแสดงเหมือนกันว่าเออมั่นใจหรือเราจะเห็นฟันอ่ะ
เรากำลังรู้สึกเหมือนเสียความมั่นใจในในชีวิตจริงประจำประจำวันที่เราเคย
ใช่ครับใช่ครับเสียความมั่นใจเรื่องอะไรบางอย่างอยู่แล้วเราจะไปฝันฟันร่วงแต่จริงๆนะพี่ผมเคยฝันสองรอบ
ญาติผู้ใหญ่เสียสองรอบมึงเคยบอกละ
สองรอบเลย
น่าจะประจวบเหมาะพอดีกำลังเสียความมั่นใจด้วย
อา อาจจะอาจจะไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นเรื่องความรู้สึกกังวลบางอย่างอาจจะเรื่องญาติก็ได้เป็นไม่ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
ถูกไหมอ่ะต่อ
ข้อที่สองนะครับตกจากที่สูงคือผมไม่รู้ว่าของไทยความเชื่อคืออะไรผมเลยไป search แล้วก็เขียนว่ากำลังมีเคราะห์จะมีเรื่องร้ายแรงเข้ามาตกจากที่สูง
อืม
คราวนี้ที่เอียนเขาวิเคราะห์เอาไว้นะครับคุณกำลัง fail กับอะไรบางอย่างในชีวิตอาจจะเป็นการรู้ว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำอยู่อะผลลัพธ์
อืม ไม่ดีอย่างที่เราคิด
มันไม่ได้ออกมาตามที่เราคิด
เป็นไปได้
แล้วเราหล่นเลยพี่เลยหล่นบ่อยเลยใช่ไหมช่วงนี้
หล่นบ่อย
ตกจากที่สูงบ่อยเลย
บ่อย
เพราะว่าผลลัพธ์มันไม่ได้ออกตามที่เราคิดเราเฟลอะคือสมมุติว่าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างใช่ไหมถ้าเราสำเร็จมันจะเหมือนโบยบินถูกไหม
คิดอ่ะ ใช่ใช่ใช่
เราจะขึ้นอะแต่มันเฟลไงเลยฝันหล่นหรือบางทีคุณแค่จะตกเตียงแล้วตื่นมาอ่ะ
ใช่
แบบ
ไม่ไม่สูงเท่าไหร่ <laughs> ที่แบบจำได้เลยนะตกที่สูงมากเลยแล้วในฝันกูอ่ะกูพยายามจะเหาะกูเหาะได้แต่กูเหาะไม่ได้
โอ้ยนี่ตรงเลยเนี่ยก็คือเฟลไง
ใช่ใช่กูว่าเหาะได้ในฝันเว้ยเหมือนเป็นกูเป็นซูเปอร์แมนอะเอาไปเอาไป
เนี่ยสมมติเราทำงานอะไรบางอย่างแล้วกูกูกะแบบสำเร็จอย่างนี้เลย
แต่ว่ามันเหาะไม่ได้ แล้วมันเหาะไม่ได้อะ
แต่ปรากฏมันแค่นี้
เป็นไม่ได้
อันที่สามนะครับฝันว่าบินได้
มันคืออะไรวะ
ฝันว่าบินได้นะครับถ้าเกิดว่าความเชื่อไทยนะครับการงานจะมีปัญหานะครับ
อืม
เจรจากับเพื่อนร่วมงานจะลำบากนี่คือความเชื่อไทยนะครับตรงไหมครับ
โอ้ย
ความเชื่อไทย
ไม่ไม่ไม่ตรง
ไม่ตรงนะครับส่วนเชฟเอียนไม่ใช่ <laughs> งงไปหมดละเอียนวอลเลสนะครับ
ผมบอกคุณเลยนะครับว่าขนมชิ้นนี้เนี่ย
ด็อก
กรอบ
พูดแต่มันคล้ายกันเหมือนนะความเชื่อกับที่ดรเอียนพูดดรเอียนเขาบอกว่าถ้าคุณฝันว่าบินได้อะคุณกำลังเจอกับอุปสรรคในชีวิตในหัวมีเรื่องบางอย่างหรือต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันหนักหนากับตัวเราเราอาจจะโหยหาการแบบหลุดออกจาก
หลุดจากกรอบตรงนั้นที่มัน
ที่มันอืมที่มันกดทับเราอยู่เราก็บินได้
รัดเราอยู่ อืมอืมอืม แต่บังเอิญกูสึกบินไม่ได้ด้วยในฝันน่ะแปลว่าตอนนั้นเจอปัญหาที่หนักอยู่ในชีวิตอุ้ยช่วงทำก้าวสาตาไง
ใช่ ฝันว่าบินตลอดเลย
ช่วงนั้นบิน
ไม่น่าทำไมชอบเล่นมุกว่าเป็นซูเปอร์แมน
ช่วงนั้นบินไม่ขึ้นเลยเคยพยายามเอากางเกงในมาใส่ด้วย
อ่ะต่อมานะครับข้อสี่นะครับฝันว่าโป๊ในที่สาธารณะ
ไม่เคยเลย
อันนี้ฝันเยอะ
จริงป่ะ
ผมเคยนะแต่ว่าอันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวแน่นอนเพราะว่าฝันว่าโป๊
ไม่เคยเลยอ่ะ เหมือนเราโป๊ะหรือทุกคนอื่นโป๊
เล่ากับคนอื่นเลย
โป๊หมดเลยเหรอ
อืมแล้ว
เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับมันยังไงบ้างใครโป๊มั้ง
ไม่ใช่อันเนี้ยเพราะว่าตื่นมาแล้วมันฝันเปียกแหละตอนนั้นตอนเด็กๆ
อันนี้ตัดออกดีไหม
ฝันเปียกเป็นเรื่องธรรมชาติ
ผมผมไม่เคยนะ
เพราะเพราะอะไรเพราะคุณผมอธิบายได้นะทำไมไม่เคยฝันเปียก ผมอธิบายได้ให้ผมอธิบายไหม
อยากจะบินเลยตอนนี้
ถ้าฝันเปียกก็คือเราเก็บมันมานาน
ใช่
แล้วมัน มันรั่ว
มันไม่ไหว
มันรั่วออกมาเอง
มันไม่ไหว
อ่าแต่ถ้าพี่ไม่เคยฝันเลยก็คือ
ไม่เคยฝันเปียกเลยแปลว่ามันซึมเข้าไปในร่างกาย
ไม่ใช่ เพราะว่าพี่ขับมันออกมาบ่อย
บึ้งบึ้งบึ้ง
ฝันว่าโป๊ในที่สาธารณะนะครับถ้าของไทยนะครับของไทยก็มีนะการงานจะมีปัญหาผมว่าของไทยนี่เขาจะเน้นการงานมีปัญหาตลอดเฮ้ยผมว่าผมเอามาผิดแน่เลยฝันว่าบินได้กับฝันว่าโป๊ในที่สาธารณะการงานมีปัญหาเจรจากับเพื่อนร่วมงานจะลำบาก <laughs> จดมาผิดเอาเป็นว่าฝันว่าบินได้กับฝันว่าโป๊ในที่สาธารณะไม่แน่ใจว่าของไทยคืออะไรแล้วกัน
อืมเนี่ยไม่แน่ใจว่าของไทยคืออะไร
อ่าไม่แน่ใจฝันว่าโป๊ในที่สาธารณะนะครับดรเอียนเขาบอกว่าคุณกำลังเจอกับอุปสรรคในชีวิตในหัวอุ้ยเหมือนกันเลย
ก็มึงก็เหมือนกันเลยอ่ะ
ชิบหายแล้ว
มันต้องมีอันนึงที่ผิดอ่ะ
ขอโทษครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเอามือถือได้ไหมครับผมจะ
มา
search ให้เดี๋ยวนี้เลย
Okay, because you in the wrong line.
เขาบอกว่าถ้าพี่ฝันถึงการโป๊ในที่สาธารณะนะครับมันบ่งบอกว่าคุณกำลังต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ที่เราเราไม่ไม่คุ้นเคยอะ
ต้องฉีดโบท็อกเพิ่มนะช่วงเนี้ย
<laughs> พี่ไม่สนใจฟังผมเลย สถานที่ที่ไม่คุ้นเคยแล้วเรารู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเช่นงานใหม่ที่ทำงานใหม่
ไม่ อ่า โป๊เลย
ไม่ใช่ คือเรารู้สึกว่าเราไม่คุ้นเคยแล้วแบบ
อ๋อ
รู้สึกว่าเราเรายังไม่ชินกับการอยู่ตรงนี้อ่ะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะพยายามคือแบบเราพอเราอยู่ในที่ที่ที่เรารู้สึกไม่คุ้นเคยอ่ะเราจะปั้นหน้าแต่เราก็รู้สึกว่าคนอื่นก็ดูเราออกอยู่ดีอ่ะโดคือเขาบอกว่าอาจจะไม่มีคน
จับได้ก็ได้แต่เรารู้สึก
อืม อาจจะมีคนจับได้ก็ได้แต่เรา
รู้สึกไม่สบายตัว
เรารู้สึกไม่สบายตัว
ก็เลยในฝันเลยแก้ผ้าเลย
ในฝันเลยแบบ แกพลาดเลย <laughs> เข้าใจไหม
เข้าใจละ
นี่ครับสี่ความฝันที่ที่บอกความรู้สึก
เฮ้ยมีประโยชน์นะเนี่ยเอาจริงๆมีประโยชน์นะเพราะว่าถ้ามันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์จริงๆเขารวบรวม
ของเรา อืม
stat มาแบบนี้กับคนแบบนี้
ใช่ใช่เขารู้ stat มาถูกต้องครับ
อ่าร้อยเคสซ้ำๆกันทั่วโลกแบบนี้เนี่ยแปลว่ามันวิเคราะห์อะไรเราแปลว่าจริงๆเราบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวไงกับว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่นะวันนี้แต่เราไปฝันน่ะเพราะเรารู้สึกอะไรอยู่ถ้าวิเคราะห์มาปุ๊บมันโอ้โหมันใช่เลย
แต่มัน ใช่ แต่มัน มัน Amazing จริงตรงที่แบบฝันเหมือนกันทั่วโลกถูกป่ะอันนี้คือร้อยความฝันที่มันซ้ำฝันร่วงเงี้ย
เอ๊ะ นี่เอาเอาเห็นผีอ่ะมีไหม
เห็นผีไม่มีพี่เห็นผีบ่อยเหรอ
ฝันว่าเห็นผีอ่ะ
เฮ้ยหรือไม่ใช่ฝัน
นี่แค่สี่อันนะมันซ้ำกันเป็นร้อยร้อยอันเลยใช่ป่ะเฮ้ยอันนี้มีประโยชน์
เสียง มีร้อยมีร้อยนะครับคุณเข้าไปหาได้นะครับในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลอง search ว่าเอียนวอลเลสเว้นวรรค Dream เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้เทพลีลาและสี่ความฝันที่บ่งบอกความรู้สึกของคุณขอลาไปก่อนนะครับสาม สอง หนึ่งสวัสดีครับคุณครู
เทพลีลา เทพลีลา